สวัสดีค่ะชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งพ่อบ้านแม่บ้าน ประจำที่ Fitness First สาขาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ รายได้เฉลี่ยต่อวัน 336 บาทค่ะ เพื่อนๆที่สนใจหางานพ่อบ้านแม่บ้านกันอยู่ มาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท Royce ค่ะ เปิดรับสมัครพ่อบ้านแม่บ้าน ประจำที่ Fitness First ประเทศไทยนะคะ สาขาเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ โดยมีสวัสดิการก็คือค่าตอบแทนวันละ 336 บาทค่ะ มีประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หยุดพักร้อนประจำปีนะคะ กองทุนเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ เงินสมทบทุนช่วยค่าฌาปนกิจ บิดามารดา แล้วก็ตัวพนักงานเองค่ะ สหกรณ์สินเชื่อเพื่อพนักงานสำหรับพนักงานที่ทำงานเกินกว่า 6 เดือนขึ้นไปนะคะ ลาคลอดบุตรค่ะ ลาแต่งงาน ลากิจ ตามระเบียบที่บริษัทกำหนดไว้ค่ะ โดยผู้ที่สนใจนะคะ สามารถโทรไปติดต่อได้ที่เบอร์ 088 ค่ะ 088 4272 นะคะ คุณเพนค่ะ เป็นผู้จัดการสาขาภาคกลาง เพื่อนๆที่สนใจโทรไปสอบถามพูดคุยได้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ